ขั้นตอนนี้นะคะ ครัวอร่อยจังจะใช้ข้าวเหนียว กข 6 1 กิโลกรัมนะคะนำไปแช่น้ำไว้ 1 คืนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำ 1-2 น้ำนำไปนึ่งให้สุกค่ะ พอเรานึ่งสุกแล้วนำมาผึ่งให้เย็นสนิทเลยนะคะ ใครที่ไม่มีข้าวเหนียว กข 6 นะคะ สามารถใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี 500 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 300 กรัมค่ะ ใส่หัวกะทิตามลงไป 500 ml นะคะ และก็เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลจนละลายดีเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางค่ะ อาจจะใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาลเขามีความเหนียวข้นนะคะ พอเราเคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ น้ำตาลเขาก็เหนียวข้นแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งผึ่งจนเย็นสนิทนะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็บี้ข้าวเหนียวนะคะ ให้กระจายตัวออกจากกันค่ะ เขาจะติดกันแบบเป็นก้อนๆนะคะ เวลากวนข้าวเหนียวแดงนะคะ อาจจะใช้เวลานาน ต้องใช้ความอดทนค่ะ ก็ให้กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลเขาซึมเข้ากับข้าวค่ะ สังเกตใช้สายตาดูนะคะ เขาจะมีความแห้งขึ้นนิดนึงค่ะ อาจจะใช้เวลาในการกวนนานพอสมควรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเช็คดูนะคะว่าเม็ดข้าวเขาจะมีความแข็งนิดนึง นุ่มครึ่งหนึ่งนะคะ จะไม่นุ่มมากจนเกินไป และก็จะไม่เละจนเกินไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถาดได้เลยนะคะ ส่วนเม็ดข้าวเหนียวแดงนะคะ เขาจะมีความกรอบนิดนึงนะคะ ผสมผสานกับความนุ่มของข้าวเหนียวค่ะ จะไม่เละ และก็เม็ดข้าวเหนียวจะไม่กรอบมากจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ให้เขาเป็นหน้าเรียบๆนะคะ เราจะเขี่ยแบบนี้ค่ะ แบบตอนร้อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็นสนิทค่ะ นำมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าตัดตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนงาขาวคั่วนะคะ ครัวอร่อยจังไม่ได้คั่วให้ดูนะคะ ทุกคนอาจจะคั่วเป็นแล้วนะคะ ตัดเป็นชิ้นได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วหอมๆค่ะ เมนูข้าวเหนียวแดงสูตรครัวอร่อยจังนะคะ สูตรนี้จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถนำสูตรนี้ไปทำกินทำขาย หรือว่าจะลองทำทานได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ